นี่ข้างใน
อืม อันนี้กะเพราหมูสับ
หนู
โอ้โห เป็นกะเพราข้างใน
อืม
อืม วิมีพริกไทยเม็ดมาโรยให้ด้วยดูดิ
อืม
กะเพราถาดแบบน่ากินมาก
อืม
ไป เขามีไข่ดาว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบุ๋มพาทุกคนมากินกะเพราถาดค่ะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ผมกินมานานและหลายปีแล้วนะคะ ก็เป็นร้านใกล้บ้านด้วยนะคะ นี่เลยร้านนี้ Art Home กะเพราถาดค่ะ ซึ่งเขามีขายในอะไรนะ GrabFood Foodpanda อะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะ นี่ดูบรรยากาศบ้านในร้านเขาคือแบบเป็นเหมือนแบบบ้านๆชิลมาก
อุ้ยเริ่มจาก
นั่งไหนดี ตรงนี้แหละเนาะ
นั่งตรงนี้ก็ได้
ใหญ่ดี
เค
อันนี้เป็นเมนูเขานะคะ เมนูเขาคือแบบว่าคูลมากเลยแหละทุกคนเอาไม้มาทำเป็นแบบเมนูนะ นี่เริ่มต้นที่ราคา 60 บาทนะคะ คือทุกถาดเนี่ยจะมีไข่ดาวนะคะ มีไข่ดาวทุกถาดเลยนะ ยกเว้นข้าวผัดค่ะ นี่ เครื่องดื่มก็มีนะทุกคน อันนี้เป็นมุมเครื่องดื่มเขานะคะ ทุกคนมีหมดเลย ก็คือบริการตัวเองนะ
นี่ข้างใน
อันนี้กะเพราหมูสับของพี่โซ่หรือเปล่าอันนี้โอ้โห
ใช่
สุกมากเลยอ่ะดูดิอันนี้ของ
ของหนู
โอ้โห เป็นกะเพรา ข้างใน
กินหมดไหมเนี่ย
ดูก่อนอันนี้ก่อนยกมา อันนี้เป็นกะเพรา
อันนี้ผัดฉ่าทะเล
ทะเลอะ ผัดฉ่าทะเล
อืม
อุ๊ยมีพริกไทยเม็ดมาโรยให้ด้วยดูดิ เป็นจะแซ่บอ่ะ
มาดูก่อน
<laughs> โอ้โหพากันถ่ายรูปกะเพราถาด
อืม
กะเพราถาดแบบน่ากินมาก
อืม
ไป เขามีไข่ดาวให้ทุกถาดเลยนะคะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
รสชาติเหมือนเดิม
อืม
เข้มข้นจัดจ้าน
ใช่
ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็สามารถแบบว่าสั่งไม่เผ็ดได้นะคะ นี่ของบุ๋มเป็นกะเพราเครื่องใน
นะครับ
พริกหนักมากดูดิ พริกล้นๆเลยอ่ะพริกแห้งแบบเผ็ดร้อนมาก นี่ไข่ดาวเขา สุกไปหน่อย โอเคค่ะ คือแบบได้เยอะมากเนี่ย คือแบบกินไม่หมดเลยนะคะทุกคน คือ 70 บาทเนาะ ได้ทั้งกะเพราไข่ดาว แล้วก็น้ำซุปแบบนี้เลย แล้วก็เนี่ยพริกน้ำปลาให้แบบเป็นเซตๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน คือแบบคุ้มมากเลยนะสำหรับเศรษฐกิจยุคนี้นะ แนะนำเลยค่ะอาร์ตโฮมกะเพราถาด ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวบุ๋มปัก พิกัดให้ด้านล่างนะคะ